รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าปัญหาอะไรจะหนักจะหนายังไงจะใหญ่จะเล็กเท่าไร ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายหรือดีจะขึ้นลง สักแค่ไหน ขอเพียงให้เธอ ได้โปรดรับและรู้จำเอาไว้ มีปัญหาเมื่อไร เมื่อไร ก็ตามคำตอบชีวิต อยู่ที่ตรงนี้ คำตอบปัญหาทุกๆเรื่องราวทั้งหมดที่มี ความสุขความทุกข์ พระเยซูรออยู่ตรงนี้ รอให้คุณ
สวัสดีค่ะ โบสุรัตนาวีสุวิพรนะคะ กับรายการคำตอบชีวิต รายการที่มีคำตอบให้กับทุกคำถามตามหลักการพระคัมภีร์ค่ะ และเช่นเคยนะคะ วิทยากรหลักประจำรายการของเราค่ะ ศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะคะคำถามแรกจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
อยากรบกวนถามอาจารย์หน่อยค่ะคือปกติเนี่ยเวลาลูกที่เขาอยู่กับเราเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายพูดง่ายแต่พอเขาไปอยู่ข้างนอกหรือไปอยู่กับคนอื่นมีคนบอกเราว่าเขาเป็นเด็กที่ซนมากเลยดื้อมาก แล้วแบบเนี้ยอยากจะถามรบกวนถามอาจารย์หน่อยค่ะว่าเราควรจะสอนเขายังไงหรือคุยควรจะคุยกับเขาแบบไหนคะอาจารย์
คำถามจากทางบ้านเลยนะคะ บอกว่าถ้าลูกเนี่ยนะคะ เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย แต่พออยู่ข้างนอกโดยไม่มีเรา มีคนบอกว่าเป็นเด็กเกเรอย่างนี้เราควรจะทำยังไงคะเพราะเราไม่เห็นเราควรจะเชื่อไหมหรือเราจะควรสอนลูกยังไงคะอาจารย์
จริงๆคำถามพวกนี้มันจะไม่มีถ้าหากว่าเราสอนลูกจริงๆนะ
ค่ะ
ที่ปัญหาที่ฟังดูแค่ว่าเราสอนลูกบ้างไม่สอนลูกบ้างหรือสอนลูกไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่ ถ้าเราสอนลูกตั้งแต่แรกเนี่ยว่าลูกเอ้ยคนเราเนี่ยนะเติบโตขึ้นมาลูกต้องรู้จักอันหนึ่งนะให้เกียรติคนอื่นนะ ลูกต้องอยากให้เกียรติพ่อแม่ ลูกต้องให้เกียรติคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณตาคุณยายลูกต้องอยากให้เกียรตินะตัวลูกเองเนี่ยนะ ลูกต้องให้เกียรติแม้แต่คนงานในบ้านนะพี่เองพี่แอลพี่อู๊ดอะไรก็แล้วแต่นะเรารู้จักให้เกียรติทุกคนเลยถ้าหากว่าเด็กถูกสอนตั้งแต่เล็กตั้งแต่จำความได้ว่าให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านให้เกียรติคนที่อยู่ในบ้าน ให้เกียรติตัวเขาเองว่าถ้าลูกทำอย่างเนี้ยคนก็จะชื่นชมลูกถ้าลูกทำนี้คนจะว่าลูกนะคนจะไม่ดีคือให้รู้จักการให้เกียรติอะให้เกียรติตัวเองด้วยนะปัญหาคือหลายคนเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยสอนพ่อแม่ก็ตามใจลูก
อืม
ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ซื้อใจลูกเลย
อืม
แย่งกันเพราะว่าบางทีพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วก็พ่อกับแม่เอาลูกมาเป็นเราเรียกว่าเป็นเครื่องมือในสมรภูมิ
อืม
ในการแย่งดังนั้นก็ประเคนกันให้เพื่อจะได้ลูกมาอยู่ฝ่ายตนเองด้วยเหตุนี้เองเราต้องสอนลูกเรื่องให้เกียรติ
ค่ะ
จากนั้น ก็ นอกจากสอนแล้วก็ฝึกลูกด้วย
ค่ะ
ให้รู้จักมีสัมมาคารวะ ถ้าลูกยังไหว้พ่อไหว้แม่ไม่เป็นหรือว่าลูกยังไหว้คุณปู่คุณย่าคุณตายังไม่เป็นต้องฝึกให้เป็นให้ได้ในบ้าน
อืม
ต้องฝึกแล้วเมื่อไปข้างนอกจะให้ลูกไหว้ครูเดี๋ยวนี้ผมสังเกตดูเวลาคนก็เวลาลูกเอาไหว้ผู้ใหญ่ซะเอ๊ะ แกผ่านละแม่ก็ไปตามพ่อไปตามเพราะว่าพูดไปแล้ว
เออ
แต่ลูกไม่ได้ทำเราบอกลูกเวลาเดินนะลูกค่อยๆก้มลงหน่อยเอ๊ะเอ๊ะไปกันเลยก็พูดไปแล้วพ่อแม่ก็ไปตามเรื่องอะไรคือแค่ว่าเป็นพิธีไม่ได้ฝึก
อืม คือถ้าอย่างนั้นหมายถึงว่าถ้าตอนเด็กๆเราต้องจี้จนกว่าจะได้
ตั้งแต่แรกเพราะนี่คือการทำไมต้องสร้างบ้านต้องตอกเสาเข็มก่อน
อืม ค่ะ
ถ้าตอกเสาเข็มมันเอียงมันเบี้ยวก็ต้องตอกใหม่มันจะตอกไม่ตักตักไปตักตักตักไปเรียบร้อยแล้วตอกแล้วจบแล้ว วันหลังมันสร้างมันพื้นฐานที่มันไม่มีนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่ได้จริงจังในการตอกเสาเข็ม
อืม
ไม่ได้จริงจังในการสร้างบ้านมีมาตรฐาน
อืม
บอกไปแล้วบอกลูกไปแล้วก็บอกให้เขาไหว้ปู่แล้วเขาไม่ไหว้เองอะนะอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่ใช่การสอนนะเราถือว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นส่วนใหญ่คือไม่มีการสอนจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในบ้านถ้ามีการสอนจริงๆคำถามนี้ก็จะไม่เกิด
ค่ะ อืม
นะคำถามที่มาบ่อยก็คือสอนให้เด็กให้รู้จักคำให้เกียรติคนอื่น
อืม
เราต้องให้เกียรติตัวเองด้วย
อืม
สอนแล้วฝึกเขาในบ้านให้เกียรติทำไง ฝึกทำไงถ้าไม่ได้ก็ลูกมาใหม่ลูกนะมาใหม่ แรกๆนะฝึกแต่ว่าพ่อแม่ใจแข็งไม่พอ โอเคปล่อยลูกแล้วโอเคอย่าบังคับลูกเลยนะ
อืม
เด็กมันเดินมาชนปู่ล้มลงไปลูกขอโทษงั้นโอเคโอเคปู่เดี๋ยวถือสาเด็กกันนะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้มันไม่มีการฝึกอ่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
เด็กมันก็เลยไม่มีสัมมาคารวะเพราะเราฝึกให้เป็นอย่างนั้นฝึกให้เขารู้ว่าเวลาพ่อแม่พูดอะไรไม่ต้องทำก็ได้นะให้ร้องวิทย์ไว้ได้เลยสอนก็ว่าเนี่ยเวลาชนผู้หลักผู้ใหญ่นะไม่ต้องขอโทษก็ได้เพราะว่าพ่อแม่ไม่ถือสาอะไรปู่ย่าก็ปล่อยผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แล้วสอนเขาเองก็จะจำตั้งแต่แรกอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้ฝึกเด็กตอนนี้เขาควรจะเดิน สอนเขารู้จักมีความสุขเวลาที่เขาเป็นผู้ให้คนอื่น
อืม
นี่ เดี๋ยวเอานี่นะไปให้คุณตานะ นะ คุณจะชอบมากเลยไอ้คุณตาคุณตาคุณตา น่ารักจังเหนือจะก่อนจับมือหน่อยมีความสุขอะไรก็ทำไมคุณยายคุณยาย
เออ
คือให้เขามีกำลังใจฝึกเขาตั้งแต่แรกคือฝึกให้เขารู้จักใจกว้างไปนอกบ้านก็เหมือนกันนะเดินอยู่อุ้ย
อืม
เขา ให้คุณลุงนั่งนะหนูนะอ่ะคุณลุงนั่งนะคุณลุงนั่งโอ้เก่งจังให้คุณลุงนั่งนะ
ค่ะ
เด็กรู้สึกว่าถ้าเจอคนแก่ก็ต้องให้นั่ง
อื
แต่ทุกวันนี้ไม่มาถึงปุ๊บจะนั่งลุกออกลุกออกเลยเด็กจะนั่งแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าฝึกให้เด็กอยากได้อะไรได้อย่างนั้น
อืม
มันก็เลยเสียนิสัยนะที่แต่เมื่อกี้เราบอกว่าเด็กของเราขนาดไหนผมเขียนว่า
ถ้าบอกว่า8 ถึง 10 ขวบแล้วแบบเด็กตีกันนะคะอาจารย์อ่ะ
โอ้นี่ถือว่าโตแล้ว ถ้าหากว่า8 ถึง 10นี่ถือว่าโตแล้วพูดน่าจะรู้เรื่องกันแล้วถ้า
เพราะอย่างโบอย่างเงี้ยโบจะเห็นเด็กในคริสตจักรที่บางทีเขาก็เล่นกันแรงๆเป็นแบบเด็กผู้ชายหรือบางทีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงก็จิกผมทึ้งกันอย่างเงี้ยค่ะเราต้องบอกยังไงอะคะเพื่อให้รู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกแบบแย่กับตัวเอง
เชิญมาคุยกันไงเด็กเด็กเล่นแรงเนี่ยมันก็มีช่วงเล่นไม่แรงด้วย
ค่ะ
เด็กที่ไร้น้ำใจเรื่องนี้ก็ต้องมีน้ำใจในเรื่องนั้นด้วย เด็กที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่น่าชื่นชมด้วยเวลาเรียกมาเด็กที่เล่นกัน
ค่ะ
นะแรงๆก็ต้องมานั่ง นะชมเชยเขา ว่าเขาเนี่ยอดทนมากขนาดไหนก่อนที่เขาจะไปผลักอันนั้นอันนี้ชมเชยนี้
อืม อืม
นะแล้วก็ก่อนที่เขาจะเล่นแรงอันเนี้ยเขาได้น้ำใจช่วยจัดห้องหรือทำอะไรอยู่บ้าง
อืมอืม
นะ ชมเชยก่อนชมเชยแล้วพอชมเชยให้กำลังใจเขาเรียบร้อยแล้วให้เขาแน่ใจว่าเรารักเขารู้ไหม
อืม
หลักทั่วๆไปมันมีพื้นฐานเดียวกันหมดเลยว่าก่อนที่คุณจะเตือนใครคุณจะว่าใครคุณต้องให้เขาแน่ใจว่าคุณรักเขาก่อน
อืม
ถ้าเขาไม่แน่ใจคุณรักเขาคุณจะพูดอะไรสิ้นไม่ฟัง นะต้องให้เขาแน่ใจก่อนว่าเราอยู่ฝ่ายเขาเรารักเขาและ ที่เรากำลังแนะกับเขาไม่ใช่เพื่อเราเลยนะแต่ว่าเด็กจะเติบโตในบ้านที่พ่อไม่เอาใจตัวเองเป็นหลักไม่เงียบนกหูอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มันทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่าอะไรก็เอาแต่ตัวเองเป็นเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เป็นเกณฑ์เขาจะดูอย่างนี้พ่อแม่มาปิดทีวีไม่ปิดปิดปิดเลยมานั่งตรงนี้
อืม
ว่าเกิดความขุ่นเคืองใจ
อืม
พระพิรุษบอกว่าอย่ายั่วโทสะบุตร
อืม
แต่นี่คือการยั่วโทสะบุตรกำลังเล่นอยู่ปิดเลยเอาโทรศัพท์ไปนี่เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี้ มันยั่วยุถึงได้ตัวเข้ามาแต่ใจไม่ได้ใจก็ขุ่นมัวเด็กก็เลยเด็กที่ก้าวร้าวเพราะฉะนั้นให้แน่ใจว่าเรารักลูกหนูนี่นะหนูพ่อแม่รู้ว่าลูกกำลังเล่นเกมอันนี้สนุกมาก
อืม ค่ะ
จะไม่ขัดอะไรนะแต่ว่าเวลาเรื่องสำคัญทางด้านนี้นะให้รู้ว่าพ่อแม่รักหนูแล้วเดี๋ยวพ่อแม่ใช้หนูเล่นเกมนี้ต่อก็ได้แต่ตอนนี้หนูต้องมาทางนี้ก่อนแล้วนะยังไงหนูต้องมีวินัยหนูต้องมาทางด้านนี้หนูจำไว้นะ
ค่ะ
หนูจะได้สิ่งที่หนูต้องการแต่หนูต้องจากคำว่าอะไรก่อนอะไรหลังสอนเขาตั้งแต่แรกนะแล้วก็อย่างที่บอกให้เขารู้สึกมีความสุขกับสิ่งดีที่เขาทำพอแม่พอดูปิดพอดูปุ๊บปิดเล่นเกมแล้วหนูมาทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันดียังไงบ้างนะทุกคนสนุกหมดเลยทุกคนมีความสุขมากเลยอย่างนั้น
อืม ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าดีขึ้นไม่ใช่ถูกตำหนิ
อืม
ถูกว่าถูกเล่นงานแต่เขากำชมเชยในส่วนดีของเขาเขาได้กำลังใจและเขารู้ว่าพ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเขาเพราะรักเขาไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่มาบังคับเขานั่นจะเป็นแนวทางที่ดีกว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าแบบว่าเป็นคริสเตียนไปโบสถ์เงี้ยแล้วก็เอาลูกไปอยู่ที่คริสตจักรแต่ลูกก็เล่นคนเดียวขี้อายหรือด้วยอะไรก็ตามอย่างเงี้ยจะควรจะสอนยังไงคะอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าโบสถ์นั่นนะไม่มีผู้ที่รู้จริงในการทำ โรวีเด็กหรือว่าเป็นเนอร์เซอรี่เด็ก
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเขารู้จริงเขาจะไม่ปล่อยอย่างนั้น
อื
หรือว่านั่นอาจจะเขาเป็นกระบวนการเขาทำอยู่จะไม่ตัดสินก็ได้แต่ถ้าหากว่าเวลาที่เรามีคริสตจักรเด็กอยู่ที่โบสถ์และคนทำเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วเราต้องให้ความร่วมมือกับเขา
อ๋อ อืม
เราจูงมาลูกเราร้องกรี๊ดกรี๊ดโวยวายก็ปล่อยเขาไปเถอะเพราะว่าเขาบอกปล่อยปล่อยเดี๋ยวฉันจัดการเองเขามีวิธีการจัดการกับเด็กประเภทนี้
อืม
ต้องปล่อยเขา ถ้าเราวิ่งกลับมารับลูกอีกเสร็จไม่เคยได้ชีวิตเนี่ยไม่มีทางสำเร็จเลยแล้วต้องใจแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ผมยังจำได้สมัยที่ผมไปเรียนอยู่ต่างประเทศเมื่อสัก30 ปีที่แล้วเนี่ยเราเอาลูกเล็กๆลูกเราอายุ2
ค่ะ
ขวบ ไปที่โบสถ์
ค่ะ
เขาไปถึงปุ๊บก็มีเนอร์เซอรี่เด็กแล้วก็ไปส่งเด็กก็ร้องแก่ร้องกรีดร้องโอ้โหเราใจจะแตกสลายแล้วเราเดินกลับไปครูว่า you go
อืม
ไปเลย ลูกก็ร้องไห้ตะเบงเสียงเราดูจะตายได้แล้ว ต้องสองคนตัดใจไปนั่งนมัสการพระเจ้าใจก็ไม่สงบลูกจะเป็นยังไงรอลุ้นเวลาที่เลิกแล้วจะกลับไปแล้วกลับไปปุ๊บเด็กน้ำตาคลอเป้าอยู่เลยนะก็ไปถึงเจอหน้าเราก็ร้องวิ่งกลับมาเราก็รับกลับใจจะแตกสลายเราทรมานลูกหรือเปล่า อาทิตย์ถัดไปไปโบสถ์อีกครั้งหนึ่งวิ่งมาพอมาถึงเด็กก็จะกลับต้องจุงอ่ะเด็กก็จะร้องแล้วก็เข้าไปครูเราก็บอกนี่
<laughs>
you มาเด็กมา you go
2 ขวบเนี่ยนะอาจารย์
2 ขวบนะเด็กก็เข้าไปร้องไห้กรี๊ดนะตอนแรกๆเนี่ย ห้องเด็กอย่างนี้เราเดินมาเสียงดังลั่นไปเรื่อยๆจนถึงบริเวณนี้ได้ยินเสียงนะ วันที่สองเนี่ยเราไปแล้วเด็กร้องกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็
ค่ะ
เราไม่ได้ยินเสียงละ วันที่สามเราไปถึง อยู่เอาเด็กมาเราก็ร้องไห้ แล้วมีวิธีแล้วเข้าไปไม่ร้องละร้องก่อนเข้า นะพอเราเลิกมาดูแล้วเขาก็นั่งเล่นๆเขามุมเล็กมุมเดียวคนเดียว ก็กลับก็วิ่งมากลับบ้านวันที่สี่ ครูเรียกมาเด็กก็อิดออดไปพอสมควรนะแล้วก็ไปเข้า
ค่ะ
พอเราเลิกแล้วมายืนดูวิ่งเล่นกับเพื่อนฝูงอย่าง แล้วกลับบ้านไม่ยอมจะกลับจะเล่นอย่างนั้นแหละ นะ แล้วก็เลยพบว่าบางทีปัญหาไม่ได้อยู่ที่ครูปัญหาที่พ่อแม่
อืม
พ่อแม่ใจอ่อนใจไม่แข็งเพราะกระบวนการสร้างเด็กเลยสร้างไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องปล่อยเขาจากการเด็ก มีพรสวรรค์อย่างหนึ่งเขาปรับตัวสภาพแวดล้อมได้
ค่ะ
เขาปรับได้เองเขารู้ว่าถ้าใช้ไม้นี่ไม่ได้ผลเขาจะปรับวิธีไม้อื่นแต่ถ้าจะกรีดร้องได้ผลก็จะกรีดร้องตลอดไปถ้าจะกรีดตั้งแต่เด็กก็กรีดจนโตกรีดจนแก่ก็จะกรีดจนได้แหละเพราะว่าแต่ว่าสุดท้ายก็ทรมานชีวิตมากเลยเพราะว่าตอนหลังกรีดเขาก็ตบเอาตอนโตนะเพราะเขาไม่สนใจก็มากรีดร้องนี่แต่เขา
อืม ค่ะ
ลูกก็ผิดนะเลยพูดง่ายว่าถ้าคิดจากเด็กเนี่ยมีมืออาชีพ
อืม
ปล่อยเขาจัดการ แต่ถ้าคิดจากเราคิดจากเล็กๆไม่มีมืออาชีพเลย แล้วเราคิดว่าเราได้ดีกว่าครูที่มีอยู่แน่นอน เราคงต้องอาสาไปช่วยอาสาสมัครบ้าง
อืม
และไประดมนะผู้ปกครองที่เป็นเก่งๆเป็นอาสาสมัครหมุนเวียนกันคนละเดือนละครั้ง
ค่ะ
2 เดือนครั้ง ก็จะเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ผู้ปกครองที่มีลูกคนไหนเขารักลูกก็อยากจะหาโอกาสเข้าไปอยู่แล้วล่ะ
อืม
ยิ่งเดินครั้งยิ่งดีเข้าไปใหญ่แล้วก็จะมีความสุข
อืม ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่พอจะเป็นไปได้
ในพระคัมภีร์มีพูดถึงเรื่องการเลี้ยงเด็กอย่างนี้ไปบ้างคะอาจารย์
คลาสสิกเลยพูดถึงเรื่องเด็กปุ๊บเนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะแต่ข้อนี้ปั๊บขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยสุภาษิต
ค่ะ
ที่เขียนบอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป แล้วมันก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะไม่พลากจากทางนั้น
อืม
กลับไปที่พื้นฐานเนี่ยฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปตอกเสาเข็มที่จะรองรับน้ำหนักขึ้นได้ในอนาคตยิ่งตอกมากตอกลึกยิ่งขึ้นสูงตอกเล็กน้อยก็ขึ้นนิดเดียวเอียงแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราไม่ฝึกเด็กตอนที่เด็กควรจะฝึกตอนที่เขายังโตอยู่ในวัยที่เขาฝึกได้นะ มาฝึกตอนโตแล้วแย่ละไม้อ่อนเดือดัดง่าย
ค่ะ
ไม้แก่เดือดัดยากฉะนั้นต้องฝึกเขาในทางที่ควรจะเดิน
อืม
นะนั่นไม่บอกว่าอย่างนั้นก็คือว่าพระคัมภีร์ว่าไงครับเวลาฝึกเขาเนี่ยต้องสองอย่างต้องไปด้วยกัน คือความจริงกับความรัก
อืม ค่ะ
สอนเขาว่านี่คือความจริงนะลูกแต่ด้วยความรัก
อืม
รักเขาแต่ลูกนี่คือความจริงนะลูกรักกันจริงรักกันจริงรักกันจริงผสมกันเข้าไป
อืม
เด็กเติบโตขึ้นมาบนพื้นฐานความจริงกับความรัก
ค่ะ
ปฏิบัติต่อคนใช้ก็ความจริงความรักปฏิบัติต่อเจ้านายก็ความจริงความรักปฏิบัติเพื่อนก็ความจริงความรักปฏิบัติต่อลูกค้าก็ความจริงความรัก เด็กชนิดนี้มีอนาคต
ค่ะ
เราสบายใจได้นี่คือการฝึกในทางของพระเจ้าตามหลักพระคัมภีร์
ค่ะเอาละค่ะคำถามที่2ในวันนี้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นแบบไหนไปฟังกันค่ะ
คือเพื่อนที่รู้จักกันลูกของเขามีปัญหาผิดปกติทางร่างกาย เวลาไปโรงเรียนก็จะโดนเพื่อนล้อตลอด กลับมาบ้านก็ร้องไห้ ก็เพื่อนเลยมาปรึกษาว่า ไม่รู้จะทำยังไงดี ยังไงอยากจะรบกวนอาจารย์ขอช่วยแนะนำครับ
เป็นคำถามที่ฝากเพื่อนค่ะว่าเพื่อนที่รู้จักเนี่ยมีลูกที่มีความผิดปกติทางร่างกายนะคะแล้วก็จะโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อบ่อยๆร้องไห้กลับมาทุกวันไม่อยากไปโรงเรียนเพื่อนก็เลยมาปรึกษาว่าจะบอกลูกยังไงดีอ่ะมันแก้ไขไม่ได้จริงๆ อาจารย์แนะนำว่าไงคะ
หลักการก็คือว่าการที่พื้นฐานเนี่ยสอนลูกแต่ลูกอย่างเล็กๆถ้าสอนแต่เล็กๆอ่ะต่อไปอนาคตสอนน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกต้องสอนลูกให้รู้จักว่า ไม่ว่าจะปกติหรือผิดปกติคนเราเนี่ย มีค่าในตัวเอง
ค่ะ
สอนลูกตั้งแต่แรกให้ลูกรู้ว่าไม่ว่าปกติหรือพิการมีคุณค่าเสมอ
ค่ะ
ไม่ว่า ลูกหมา ปกติลูกหมาพิการมันคือลูกหมาเรารักลูกหมาของเรา ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะเราไปเจอนะเป็นไก่ปกติไม่ปกติเราก็รักเหมือนกันมีคุณค่าสำหรับเราเหมือนกัน
อืม
คนก็เหมือนกันนะไม่ว่าจะพิการหรือปกติก็มีคุณค่าเหมือนกัน
อืม
สอนลูกให้เขาเรียนรู้ว่าความเป็นปกติไม่ใช่ความผิดของเขา
อืม
เขาไม่ได้เลือกอันนั้นแต่ว่าเขาสามารถเปลี่ยน ข้างหน้าได้ ถึงแม้เขาจะไม่ปกติยกตัวอย่างง่ายๆบอกเขาบอกว่าลูก
ค่ะ
สอนลูกคล้ายๆกันบอกว่า
นี่คือสอนตั้งแต่ยังเล็กเลยใช่ไหม
ถ้าหากว่า ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆซึมเล็กซึมน้อยไปเรื่อยๆสมมติว่าเด็กถูกสอนว่าถ้าคนเราปกติคือ 10สามารถทำบางอย่างออกมาได้
ค่ะ อืม อืม
ก็โอเคนะแต่มาตรฐานนะถ้า10ได้10ก็ถามว่าถ้าถามลูกว่าถ้ามีคนหนึ่งมีแค่7แต่ทำได้มาบั้นปลาย10เหมือนกัน
อืม
ถามว่าคนที่สองนี่แย่คนแรกไหม
ไม่อะค่ะ
แต่ว่าเขามีแค่7นะ
อืม
แต่ว่าถ้าเขามี7เขาได้10ถามว่าเขาแย่คนแรกหรือดีกว่าคนแรกด้วยซ้ำดีกว่าด้วยซ้ำนะเขามีแค่7เองเขาได้10อ่ะ
อืมก็ดีกว่า อืม
คนที่10ได้10ก็ธรรมดาแต่ 7ได้10ดูเก่งแสดงว่าถ้าเราพิการแต่เราสามารถทำได้เหมือนคนอื่นทั่วๆไป
อืม อืม
ไม่เพียงแต่เราด้อยกว่าเรายังเด่นกว่า
อืม
คือให้เด็กมีพัฒนาความคิดให้เขารู้จักมุมมองว่าอย่าไปซ้ำเติมว่าเรามีแค่7เองเรามีแค่7เองถ้าลูกมี7แล้วได้7นะลูกอาจจะรู้สึกได้แต่ถ้าลูกมี7ลูกทำได้10ลูกไม่ต้องอายใครต่อไปในโลกแล้ว
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าลูกได้เหนือกว่าจริงๆถ้าลูกมี7ลูกได้7ก็เท่าคนอื่นแหละ
อืม
ลูก10ได้10ก็คือนะ 100% แต่7ได้7แต่ถ้า7ได้10เนี่ยเราสูงกว่า 100% สอนเขาให้เขารู้จักคุณค่าตนเองนะครับเปลี่ยนปมด้อยเป็นปมเด่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เปลี่ยนเป็นปมด้อยเป็นปมเด่นให้ลูกรู้ว่าความผิดปกติทางกายเนี่ย
อืม
มันไม่น่ากลัวเท่าความผิดปกติทางใจ
อืมอืม
ทำไมโลกมันไม่น่าอยู่เพราะอะไรเขาผิดปกติทางใจเราไปดูถูกคนชาตินั้นไปดูถูกคนผิวสีนั้นเราไปดูถูกคนนั้นลูกคนนั้นลูกคนจนลูกต่างๆนานาเนี่ยนะเราผิดปกติไม่ใช่ทางกายที่น่าตำหนิแต่ทางใจต่างหาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเราก็ช่วยลูกให้มี inspiration แรงบันดาลใจด้วยกัน ให้เขาดูวิดีโอเรื่องราวคนพิการซึ่งสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เรื่องคนสร้างแรงบันดาลใจอย่างนิกวูจิซิกซึ่งไม่มีแขนไม่มีขาเลยนะแต่ทั้งโลกชื่นชมเขาหลายร้อยประเทศเชิญเข้าไปพูดนะชื่นชมหนังสือเกี่ยวตัวเขานะคนที่ไม่มีแขนไม่มีขาแต่ไม่มีความจำกัดเลยเป็นยังไงบ้างหรือตัวอย่างของคนตาบอดเล่นเปียโนนะที่โด่งดังของโลก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเรามีเยอะแยะเลยที่เป็นคนพิการแต่ลูกเรายังดีกว่าพวกเราเยอะแยะ
ค่ะ ใช่
นั่นด้วยเหตุนี้เองให้เกิดแรงบันดาลใจด้วยการหาตัวอย่างมาให้เขา
อืม
ฟังและให้เขาชม
เพื่อนโบตอนเด็กๆมี11นิ้วอาจารย์โบก็ไปแบบว่าล้อเลียนแบบว่าอุ๊ยประหลาดก็จะไปแกล้งแกล้งตลอดแล้วสุดท้ายวันหนึ่งเด็กนะเด็กมากๆแบบอนุบาลอะไรเงี้ยเขาก็ลุกขึ้นมาว่าเขามีเยอะกว่าเขามี11นิ้วพวกเราก็งงแล้วสุดท้ายคือคนนี้เพื่อนเยอะแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นผู้นำของกลุ่มเงี้ยคือเด็กๆก็จะมีวิธีการปรับตัวของเขาเองด้วยค่ะแต่ว่าถ้าลูกเราเป็นไม่ใช่ประเภทที่แข็งแกร่งสู้ใครเขารู้สึกเขาอายมากๆแล้วรู้สึกว่านี่คือปมด้อยเราจะอธิบายยังไงคะอาจารย์
ใช่ อันที่หนึ่งก็ต้องให้กำลังใจเขาอะกลับไปที่พื้นฐานอะว่าไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง
ค่ะ
แต่นั่นไม่ใช่ปมด้อยแน่นอน แต่มันจะเป็นปมด้อยถ้าลูกทำให้มันเป็น
อืม
สอนให้เขารู้เลยเมื่อกี้บอกถ้าลูกมี11นิ้วไม่เห็นต้องกลัวอะไร11นิ้วเราทำเราดีมากคนอื่นด้วยซ้ำแต่เรามี9นิ้วแต่ทำเหมือนคน10นิ้วก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไร
อืม
นะถ้าคุณเล่นเปียโน10นิ้วคุณเล่นได้1เพลงไพเราะมีคน9นิ้วได้ไพเราะเหมือนกันไม่ต้องกลัวอะไรเลยคือสอนลูกให้กำลังใจลูกขณะเดียวกันนั้นถ้าที่โรงเรียนไม่ได้รองรับความพิการของเขา
เออ ค่ะ อืม
เราก็ต้องหาชุมชนที่รองรับความพิการของเขาเช่นไปโบสถ์เราก็ต้องให้โบสถ์รับรู้ไปโบสถ์รับรู้ว่าการที่เขามี9นิ้วหรือการที่เขาขาปากขาเป๋ต่างๆเหล่านี้นะไม่เป็นปัญหาเพราะที่รับเขา
ค่ะ อื
เขาจะเป๋กว่านี้ก็รับ
อืม
นะเขาจะเหลือ8 นิ้วก็รับ
อืม
ไม่แตกต่างที่นี่แต่ถ้าอยู่ที่โรงเรียนจำเป็นหนีไม่พ้น
อืม
ก็จำเป็นต้องไปหาครูประจำชั้น
ค่ะ
ครูประจำชั้นว่าลูกเรามาเรียนเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าถูกเพื่อนล้อเรื่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะจัดการให้
อืม
ครูก็จะเป็นคนสอนเด็กในชั้นให้รู้จักทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ครูทำแทนให้รู้ว่าเพื่อนมี9 นิ้วหรือ8 นิ้ว เป็นเรื่องที่เราควรจะภูมิใจที่เรามีคนอย่างนี้อยู่ท่ามกลางเรา
อืม
นะเป็นคนพิเศษนะแล้วคนก็เปลี่ยนได้นะครับหรืออาจจะคุยกับผู้ปกครองของเด็กที่ล้อลูกของเรา
อืม ค่ะ
นะก็ผู้ปกครองก็จะเข้าใจเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
ถ้าลูกเขาพิการเขาไม่ต้องการแค่มาล้อลูกเขาเหมือนกัน
อืม
แล้วแน่นอนนะ ถ้าบอกสุดๆจริงๆโรงเรียนนี่ห่วยนะครูห่วยนะผู้ปกครองห่วยนะนักเรียนจริงๆเราจะหาที่ใหม่ก็เอาไปเถอะแต่ว่าผมว่าโอกาสนี้น้อยมาก
ค่ะ
ที่จะหลุดไปถึงอันนั้นจริงๆ
ค่ะแล้วถ้าอย่างนี้ในทางกลับกันค่ะว่าเราเห็นเรื่องของมีเด็กที่โดนล้อโดยที่เราไม่ใช่พ่อแม่เด็กนะคะเราควรที่จะไปเตือนเขาสอนเด็กคนนั้นหรือว่าควรจะบอกพ่อแม่หรือจะบอกครูคะ
ถ้าเรามีหน้าที่บางอย่างที่พอจะลิงก์ไปเตือนได้ก็เตือนแต่ถ้าเราไม่มีหน้าที่ลิงก์ในการไปเตือนเลย
ค่ะ ค่ะ
เราทำหน้าที่อะไรก็คือว่าดูจังหวะ ถ้ามีจังหวะแล้วในเวลานั้นไม่ใช่เป็นทางการแต่จังหวะที่จะเตือนเด็กว่านี่หนู ที่ทำกับเขาเพื่อนอย่างนั้นนะหนูต้องทำอย่างนี้ดีกว่าไหมอย่างนั้นเพื่อนจะขอบคุณหนูมากเลยคือช่วยโอกาสในการแนะนำแต่ถ้าไม่มีจังหวะอันนั้นเลยเราคงต้องกระซิบบอกคนที่นะเกี่ยวข้องคุณครูคะ
อืม ค่ะ
เด็กคนนั้นเขาต้องการมากพวกคุณแม่คะเด็กลูกๆกำลังทำอย่างนั้นอยู่นะครับขอช่วยดูหน่อย
อืม
ทำที่เราทำได้นั่นคือสิ่งที่เราควรจะทำ
อืม ค่ะแล้วในพระคัมภีร์มีเขียนเรื่องเหล่านี้ไว้บ้างไหมคะ
ไม่น่าเชื่อพระคัมภีร์เน้นให้เอาใจใส่คนพิการเยอะเลยนะ
อืม
พอไปเปิดพระคัมภีร์แล้วอัศจรรย์ใจหลายเรื่อง แม้แต่พระเยซูก็บอกไว้ว่า ให้โอกาสคนพิการด้วยเล่าเรื่องว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งจะจัดงานเลี้ยงใหญ่ ไปเชิญแขกปกติมันไม่มากันนั่นบอกให้ออกทำอย่างนี้เลย เมื่อท่านจัดการเลี้ยงนั้น จงเชิญคนจน คนพิการ คนง่อยและคนตาบอดมาเอาเลยนะบอกว่าเท่าเทียมเลยนะงานเนี้ยมา บอกถ้าจะจัดงานอะไรเนี่ยอย่าเอาแต่ไปเชิญพวกแขกไฮโซมานั่งข้างหน้าเสมอไปนะให้ไปเชิญพวกเหล่านี้มาเพราะว่าการไปเชิญแขกไฮโซมาไปเชิญแขกที่ตำแหน่งมีเกียรติมาแล้วก็มาร่วมงานของเราอะแล้วเดี๋ยวเขาก็เชิญเราไปงานเลี้ยงของเขาแค่นี้ไปมาไม่จบสิ้นอะ การที่จะทำดีหรือการจะจัดงานที่ดีที่สุดพระพีบอกว่าให้เชิญคนที่เขาจะไม่มีทางจัดงานมาตอบแทนเราได้
อืม
ไปเชิญคนเหล่านั้นที่ไม่มีวันที่จะชดเชยเรากลับคืนมาได้นี่คือการให้ที่ประเสริฐที่สุด
อืม
ให้ไปเชิญพวกคนพิการคนง่อยคนจนคนตาบอดต่างๆมาในงานหรือตอนอื่นพระพีบอกว่ายังไงต่อบอกว่า พระเจ้าเนี่ย จะช่วยเหลือคนพิการที่ถูกกดเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเยอะนะสมัยโบราณนี่ดักมาดีสมัยนี้เราค่อนข้างให้เกียรติคนพิการเนี่ยสมัยโบราณเมื่อย้อนไป 2,000 ปี 3,000 ปีคนละเรื่อง คนพิการเหล่านั้นนะลำบากมากพระเจ้าเวลาพระเจ้าเปรียบเทียบว่าพระเจ้าช่วยคนชนชาติของพระเจ้าพระเจ้าช่วยแม้แต่คนพิการ ให้มีศักดิ์ศรีกลับคืนมายกตัวอย่างเช่น นี่แน่เราจะจัดการกับทุกคนที่กดขี่เจ้า เราจะช่วยคนขาพิการ และรวบรวมผู้ที่ถูกขับไล่ไป
อืม
และเราจะเปลี่ยนความอายของเขาให้เป็นความน่าสรรเสริญ และให้เป็นชื่อเสียงที่เลื่องลือไปทั่วโลก แผนการของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าจะยกคนที่โลกกดดูถูกให้มีชื่อเสียงขึ้น
อืม
เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ต่อไปว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะรวบรวมคนพิการกลับมา ให้เป็นคนของพระเจ้า ในมีคาบอกว่าพระเจ้าตรัสว่า ในวันนั้นเราจะรวบรวมคนขาพิการ และบรรดาผู้ที่ถูกขับไล่ไป และบรรดาผู้ที่ ได้ ทุกข์ใจเราจะให้คนขาพิการ
อืม
เป็นคนที่เหลืออยู่ และจะให้ผู้ที่ถูกโยกย้ายไปไกลนั้นเป็นประชาชาติเข้มแข็ง และพระเจ้าจะทรงครอบครองเหนือพวกเขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หมายความพระเจ้าบอกว่าชนชาติของพระเจ้าที่ถูกกวาดต้อนเป็นเชลย
อืม
พระเจ้าจะให้เขากลับมา และโดยยิ่งคนที่พิการ พระเจ้าจะนำเขากลับมากลายเป็นชนชาติที่เข้มแข็ง
อืม
นั้นพระคัมภีร์ให้ความสำคัญคนพิการพระเจ้าให้ความสำคัญคนพิการมากว่าเขาควรจะมีศักดิ์และสี
ค่ะ
และมีคนจะเกียรติและการยอมรับกลับคืนมานั่นคือหลักของพระคัมภีร์
แหมคำถามในวันนี้นะคะก็เชื่อว่าจะได้ข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะในการที่จะเลี้ยงลูกในการที่จะดูแลแล้วก็ในสังคมเราอาจจะมีคนที่มีความผิดปกติในร่างกายเราก็จะรู้ว่าเราจะปฏิบัติต่อเขายังไงด้วยนะคะสุดท้ายขออาจารย์ธงชัยที่จะหนุนใจให้ข้อคิดกับเราในวันนี้ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบางครั้งคนที่พิการทางกายเนี่ย บางทีเขายังดีกว่าเราบางครั้งที่เราพิการทางใจ
อืม
การที่เราไปบอกคนอื่นพิการทางกายเนี่ยน่าสังเวชน่าอนาถบางทีเราเองอาจจะน่าอนาถเพราะทั้งที่เรามีอยู่มากกว่าแต่ว่าเรายังพิการทางใจฉะนั้นขอร้องหลายอย่าเป็นคนที่พิการทางใจหรือดูถูกคนที่พิการทางกายเราควรจะช่วยยกระดับคนที่พิการทางกายให้ขึ้นมาแล้วเราจะพบว่าเราเองนั้นจะพ้นจากการเป็นคนพิการทางใจนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในสังคมที่อยู่ด้วยกัน
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะที่จะส่งคำถามที่อยากจะได้คำตอบตามหลักการพระคัมภีร์มาที่ Facebook ของเราตรงนี้นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการคำตอบชีวิตแล้วค่ะสัปดาห์หน้าพบกับรายการแสงธรรมนะคะและกลับมาพบกับรายการคำตอบชีวิตที่นี่นะคะช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV ค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปแล้วขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เรามีความรักให้เธอ และมีความหวัง ให้เธอ มีกำลังใจให้กันอยู่เสมอแค่รอให้เธอเข้ามารับไป พระเจ้าคือทุก